อ่าตัวตั้งตัวติ้งนาะแม่เนาะเป็นชาวรักให้ครอบครัูเออเป็นชารักให้ลูกว่าอะไรก็ได้บันนี้คือไปตัดไม้ในขั้นไม่เท่าโบไปนี่ก็เพิ่นโบก้าไปโมแม่โอาเฮาจะให้พี่น้องเนาะเบิ่งคลิปนี่จะให้ให้เบิ่งเพิ่นจุดนีเนาอยพี่น้องเนาะคือเอยอนนาเพิ่นคือคือเฮาหู้อะลรแล้วก็เห็ดบ,บ่บเป็นน้องกับโบเป็นนีะนะ่แหะเนาะ วันนี้ขั้นไม่เท่าบบพาไปไปป่าในบูก้ามันบะย่านย่านแม่ใด้ฮว่าให้เพื่อนฟังมึงรู้เพื่อนเบิ่งอยู่นี่ย่านแบบใดย่านงูย่านงูกับย่านยังเนย่านผีย่านนังอีกวันนี้สองอย่างนี้เอื้อได้ใส่ย่านยังเนย่านมุดเลยอยู่ในป่าโอ้โบว่าว่าย่านชุดๆุตอนนี้นี่คือย่านยัง บหู้คือ,อย่านบิดเลยยังกะโอ,อ้ขันคันแม่ไปน้ำนี่บ่บย่านเป็นบ่แบบมีหมูว่าอะไรกันเนะาะบบมีเตาบ่อนี่ฮะดังฟืนอันนี้พี่น้องเลยเนาะเคียงพืนก็ฮักไปได้พี่น้นองระวังผ้าหดเข่าล้มอันนี้มีด้วยเด้อเห็นอะไรก่อนเอานะเอ,อเดียวเดียวม,มีมีแนวไห้สิ้นมูนี่สามกิโลเด้อกระดูก หมูโลหนึ่งแล้วก็ซีนนี่สองกิโลปลาเด้อเด้อปลาทูนี่สองกิโลคือย่างตีนเป่าเนี่ยโบมีเกืบบ่บ่มีเกอใช้เบิ่งดูฮะใช้อาไม้เฮาเบิร์นมึงดูดอันนี้บกเก่เกืบใส่ฮะโอ้โหพี่น้องเอยเนะาะเอ้าเนาะตะกะบะเปล่ามันมันบ่มันบ่นบแทงตีนบ่เอือยเวลาย่างไปไหมนะ คอยไปเนาะสบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อผม่พี่น้องผบพ่อกับช่งบ่าวพมีเดอ้อพี่น้องเนาะมาพบมาพ่อกันมื้อนี้บ่าวพมีเข้าหาอา่มามาหาเมต้ข่ำพี่น้องเลยเนาะขอบครัวน้องตุนนั่นแหละ ทีว่าเพื่อนอน,นาละพี่น้องเลยเนาะสติบ่คอยอนาคปันไดพี่น้องเลยทางอเอ,เอ้ยแอนนาเนาะอะไรกัน้องตุนพี่น้องเลยแต่ว่าเพื่นอยู่กับแม่เฒ่าเนาะน้องตุนอะไรก็อยู่กับแม่พี่น้องเลยก็อยากให้พี่น้องพิจรารณาเคล็ดนี้เนาะให้น้ำในเด้อพี่น้องเ้ยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วกับบขกขำโฆษณาของบบาพามีพี่น้องเ้ยเพื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะมองเห็นครอบครัวเพิ่น กระซงซานหละพี่น้องเพราะว่าเสาลักของครอบครัวก็คือนเมต้เนาะอายุ80ปลายและพี่น้องเลยเป็นเสาลักให้ลูกสาวแลวก็ล้านเนาะเพราะว่าที่จริงอายุซัมนี้แล้วเนาะก็ต้องให้ลูกล้านเป็นเสาลักพี่น้องเลยแต่ว่าอยากให้พี่น้องนี่พิจารณาเบิ้งเนาพี่น้องเนาะบําเพมีกับบุอยากว่าห้ายเพราะว่า,าพี่น้องกระทำม,มาเนาะเป็นยังบอาเพมีเพื่อนคืออ่า เป็นคนขี่ย่านแบบโปกา้าไปหันไปหนีผู้เดียวเานาะพี่น้องเนาะกะอันนี้กัทางสาเอ็นนาเพื่อนพี่น้องเอ้เพิ่นกับสติเพื่นบบคอยดีบันไดเนาะแล้วกะลูกชายเพิ่นกะคือเฮาเห็นแหละพี่น,อนออ้องเล็กน้อยมีปมแน่อีกยังต่างๆมันก็เหตุให้เป็นไปหลาย,ย่างพี่น้องเอนะ้ยเนาะกะสุดท้ายกาม่เม่าเป็นเสาลักของขอบครัวพี่น้องเอ้ยต้องเบิงแยงทงั้งลานแล้วก็ลูกสาว หาอยู่หากินกะไปหาน้ากันกะซอยกันพอได้สามคนหรซอสาว่าเป็นคนคนหนึ่งนะพี่น้องถ้าวามารวมส่ก,กันเนาะเพราะว่าเครือแห้งไนตู้เพื่อนกะเริ่มบอกนันแล้วเพราะไ่ตู้เพิ่นกะเถ่าอะไรพี่น้องเลยกะเบิ่งแย่งลูกล้านไปอะไรพี่น้องเลยเนาะยังไงกะฝากโบเมพี่น้องนี่พิจารณาเคสนี่ให้บาพมีหน่อยเด้อพี่น้องเลยเคสนี่กับโบคอยมีไปเข้ามาไทายเนาะ มื่อนี้บ่พมีมีเนี่ยอยู่เน้ากินพี่น้องเอ้มามอบให้เล้าเนะาะไปจังไดเหาเขาไปหาพื้นน้ากันพี่น้องเอ้ทางไ่เถ่าคําพี่น้องเอ้สบายดีเด้อแม่เด้เดโอ <laughs> โดยมาหาเศร้าเนี่บ่พ่อไปทางใดหาพื้นหากล่องมาบ่มาแต่พนโอ้มาคันบ่พ่อพี่น้องเอ้ใช้น้องตุ่นอยู่บ่ออโ,โอ้โดยโดย พ่อมามือเศร้าเนี่ยพ,อพอ่อเห็ดกินยังคือกระลุกกุ้งกวาดใช่ไหมสวัสดีเด้อเด้อเด้อโดยเห็ดกินยังนาะคือกระลุกกุ้งกวาสวัสดีละ่ะเ <c oughs> ห็ดกินยัง,งเออมึงดูฮะ,ะอ๋อบนเห็ดอยู่คือกินพี่น้องเอ้ยเห็ดอยู <c oughs> ย่นี่เลย <c oughs> บ่เนี่ฮะโอ้น้องเ <c oughs> อ้ยมียังเด้น้ำกินเพิ่นนี่เนาะ ล <t une> องตุนเพิ่นหนึ่งเข่าพี่น้องเลยโอ้หมึกไฟหว,วานบ่ไหนฮัามห<อ>วานบ่โอ้ <t une> เห็ดกินพี่น้องเลยโอ้บนดังไฟสิฮักทับเจ้าของไงได้หน,นิเนาะ <t une> โอ้พี่น้องเลยมันตำมะลีอันนีิเออเอาเสือกฟางผุนหมัดไว้พี่น้องเลยฮักกลิน้องนี่เพราะแห้งเลยน้าตุนเนาะเออ เรากับเป็นด้พี่น้องเลยน,น้องตุนก็นได้หนึ่งเข่าบ่านฮะลาบึงดูฮกะกามาบ่อหรือว่าเนื้อใดมาเจอไปเจอเออเอเอจะพาพี่น้องเลยหนึนงเข่าหนึ่งเข่า,า,า,นขาเนะาะเออเนาะโอ้บมีเตาบ่อนี่ฮะ ดังฟื้นอันนี้พี่น้องเลยเนาะเคียงเพควนก็หักไปได้พี่น้องระวังผ้าหดเข่าล่มได้เนาะ <c oughs> เอ้ยงหักไปแล้วเนี่ยเนาะโอ้พี่น้องเลยมีทั้งก้อนมักกี้หินอีหยังครบชุดคือเอากีเท้าใสา่เป็นตู้อันนี้แค่อ,อันเสาเฮือ,อนจนระวังมันหักได้ใส่หมดบ่ โดยโดยมาตอนเป็นเห็ดกินพี่น้องเลยแล้วก็นหนึ่งเข่าชุกระเบ้อเอ้ยโอ้โอ้ยพี่น้องเลยกระบะกระบะมึงในบนดังไฟก็ได้เจะชุกเนาะเพื่อจะได้กินเออไปเอาพื้นมาชมเจ้าในเศร้านี่นะโอ้ชมพ่อว่าเขามาบูหินเศร้านี่เอลย ขึเฮ็ดเฮ็ดผานเออเออแล้วก็น,นึ่งเข่าสูลูกสูแม,ม่กินพี่น้องเลยเอ้ยออนหน้าก็ได้ได้ไล่เติบบ่เศร้า,น,า,านี่ฮะเอ้ยรถไทยในค่ขับรถอาม่าโอ้รถไทยหนึ่งน้องตูนไปเฮ็ดเวียกอลไรพี่น้องเลยได้ยังกินเขาาน่ามือนในนะเอ้ยบ่มีบ่มีบอก โอ้ป้าพี่มาเอาเนากินน้ำเฮาพี่เอลยอยู่บอ่อหลดเอาอยู่บ่อเนากินโ,โดยมาพี่ย่างมาพี่เลย,เยมาเมื่อเช้านี่บ่พ่อไผ่เมื่อเช้านี่ฮะอ่ะอันนี้มีด้วยเด้อเห็นเอาไสกนเอานะเออเดี๋ยวเดียวมีมีเนาไผ่อ,อยู่เนาะนี่ ส้นหมูนี่สามกิโลเดอ้อกระดูกหมูโลนึงแล้วก็บิ้นนี่สองกิโลมิตรส้น์หมดเลยอันนี้ปลาเด้อเด้อปลาทูนี่สองกิโลโอ้พี่น้องเลยได้แนวกินแล้ววันนี้ตอนเที่ยงผมแม็นเที่ยงดอกบายแล้วคืออย่างตินเป่าเนี่ยผมมีเกิบบ่ใช้เบิ้งดูฮะ ใส่เอาไม้เขาเบิ่งมึงดูอันนี้บ่เกือบใส่ฮะโอ้โอ้พี่น้องเอ๋ยเนาะเอ้าเนาะตะกะบะเปล่ามันมันบ่มันบ่แทงตีนบ่เอื่อยเวลาย่างไปไม่น่ะคอยไปเนาะเออเอ่อเจ้าเจ้าเซ่ไว้ก็ได้เอื่อยเพราะว่ามันมันแข็งเขาเขาเซ่น้ำก้อนไว้เพราะว่าเขามาหาเจ้าเต้าระเบูพ่อ หมูสองกิโลกระดูกโลหนึ่งประทูสองโลาาเออเอาไว้ในขูก,ก็ได้สะยันยันไก่ะนะเลยก็มีด้วยเดอมีแก๊สหนึ่งมีไว้ไว้คือสิกุ้มได้ดนอยู่ดอกเราบว่ามีเนวกินสิกินมักม่วงนี่แระเนาะมือเศร้านีนกินกันวยเตือยอ แกนแกนหนกแกนหนกเอาได้นกมาใช่นะไม่ทาชื่อโอ้หนกหนกกระทานกกระทานี่เออเออเออโดยโดยเอาไว้เอ้อเดี๋ยวจะหน่อยจะมาน้ำลังบ่อืมหิ่งกินถ่าก็ได้เดี๋ยวไปหาน้องตุนก่อนพี่น้องเดย เป็นเห็ดวียกพี่น้องเลยเนาะมาช่วงนี่ตัดใหม่กองฟืนกองทานเสือประ้ามีสื่อมาหายเหมือนอะไเพื่อใส่เลยเนาะ แต่จักลดเลนี่ตุน้สามลดอันกอกงนะสามลดมันบอหำอืมพ่นพ่นได้ดวยวหันเออนายคเป็นอย่างไรเป็นไขบ่บ่คือสุบขีโมงเดีย <laughs> เราบบมีเหือบโมีแห้งพี่น้องเอ้ยแต่กระบ,บาบน้องเพื่อน,นเออตัดไม้ย,ยังไม่ท้าไปเ,ย<ด>ยเลย,เยไปกับไปเพ,พอชรพอซอยไม่เ่าแล้วเนาะอเออมีไปไปน,นั่งดีใจได้เถาก็โดย,โดยส,ส่วนลายไปนี่ไพ่ตัดลายกุกันนี่แม่มาอยู่พี่ก็ได้ไพ่ตัดลายกุกันส่วนลายไปเลย ปเ<อ>ปพนปพันตัดให้บอเอ๊ะ้ากระี่งให้อ้เป็นใ้บาไม้ก็ม่งายไม้ำนี้ละไปเต่าพุ่นนตุนเนาะไปตัดไม้พี่น้องเลยน่องเราก็บกแเคงแหง้งพี่น้องเลยบึง มึงกะเนาะแข่งขามันก็นาะหน้อยๆไปหน้องเลยใครแต่ว่าเสือเสือมาเมื่อนั้นก็พอดีอยู่เนาะแม่เนาะเออมื่อนี้เสีเอาเงินให้ไปตัดผมแล้วมื่อนี้เนาะจะไปแม่ก็เอไปอยู่ไปนำมอท้งได้บอกเขนเอาเงินให้ได้อยู่มันมีมาก่นแม่จะไปตัดอยู่มันมีผู้ภาไปเขาเขาจะไปเวียงเนาะเมื่อนี่ฮะเดี๋ยวสิสิโทรหามอทงให้พาไปดอก มันมีมาจังจะหึงนะหรือ,อมันฆ่าไปเลยมือแรงกับไปอีกบอหามตันใหม่นะมัน,ดมนดแดดหัน่นชี้นลงหันอืมชิ้นนเลยทอดไม่เท่ากับมานเยอะอดีอนอนนนะ โอ้ยหิมอีกเนาะนี่หลักยิ้มผู้เดียวได้เหรอเนาะผ <c oughs> ่าเข้าเข่าเนาะซื้ออยู่ใช่ไหมฮะไม่ช่เได้ซื้อเองเออข่าคักกะลีพี่นอ้นองเอง้ยพนก็พนเดิมได้แถวพนเดิมไม่ก็พนอ้าว มือิได้ลดนึงมือเศ้านี่ได้เพราะหลดนึ่งปตู้อมือได้ลน่โดยยังใจมือชื่นวันได้ไปหว่าดยใจหา ถ่าพาเข้ามาหานวังตุนพี่น้องว่าบเก่งนี่แล้วเนาะเล่าบอว่าเออระบบว้าเนาะเออว่าบวิทชกเพื่อนวะยาอะไรเนาะนี่นี่บอกติกีีกะตั้งแต่คุณจะคว่ำมันบอกโอ้เอากระยาเลยนะตุนเนาะคอยจะเป็นคนหู จักເຮັດວຽກເຮັດງານຊົນລາຍສິຍິ້ມແມ່ນບໍ່ເອີອະລົມດີບໍ່ຕຸນເອີເອີບໍ່ມັກເວົ້າຊົນລາຍສິຍິ້ມເນາະຍິ້ມມາກ່ອນແມນໍ บ่มีหดหมูติ กันเน้าเราบริเไปตัดผมเนะาะบ่เจิดมาอยู่บ่ลูกสาวนางมาอยู่บ่ทำง,งาเพิ่มมาจะจะใช่หพานตุนเพิ่ตัดผมลาเลยอตุนมั<อ>นบ่แ<อ>พ้เนาระมัน่ะมันใหญ่มลรับปุแห้งพี่นอ้องเ้ย ก็อีต้นน่องอยู่กี่สิเมื่อยพี่น้องเลยไปน้ำกันนอกสมคนในพอได้ซอยกันเป็นบอกนั่นขาดแล้วบัตรนี่ เรากับอมีแห้งเนาะไม่หมันกใหไ่นพี่น้องไอเบิงผู้ซาเวน่าบอกขืนผู้เดียวฮะ ຊ່ວຍກັນເນາະຊ່ວຍພດີ3ຄົນກໍໄດ້ແຮງຫນຶ່ງແລ້ວພີນນ ใส่ในบ่อเครื่อไอชื่อมาใหา้ใส่เลยบ่เอองามอยู่บ่ใส่จากโตเลยสองโตสองโตส,งสุดเลยนบะตุนน่องขนผมบดีไป่น่อยผมหง,ง,งอกเนาะมิแตวาอันบ่ไอซื่อเมื่อไอซื่อเอาเงินหายไปตัดผม ใส่ป้าก <What about S 3> oh, ็ใส่ผ้าบบตันนตุูนหรือว่าใส่เรื่อยเปลี่ยนกันเป็นบ่เป็นกระยุลายอะไเปตูคำก็นยังเห็นเวียกพี่น้องเลย เ็ยจังไดเนาะเป็นซาลักไห้คอบคั่าาวเรากับด้พี่น้องเลยร้านเพื่นกนเคยแห้งกับบะมี่คือเข้าเห็นเลยพี่น้องน้องซ้ายน้องตุนกันได้ขาดแล้วบาทหนึ่ง <laughs> ยังได้ซอยเล็กๆน้อนอยเนาะ ຊ່ວຍກັນຈະຊິເປັນເຊົ້າລັກກໍບໍ່ໄດ້ດອກພີ່ນ້ອງເອື້ອຍນ້ອງເຮົາກໍໄດ້ເປັນເຊົ້າລັກກໍບໍ່ໄດ້ເນາະເອົາໃບຊອນນາປົກເິງອົາມ່ໃສກ່ອນ ลายมื่อเติบเตด้วยเนาะไเถ่าเนาะจังพอกองนี่เนาะเออเอาไม้น้ำเกีียงบ่สุจ้าก็สร้างเอาเทะเ่องอทงบริกิน,น้น่าเพิ่เต็มเเออมันเป็นสินสินเฮาเด้กดยไปสานเาะไปหาเห็ดกินก่อนเออหน้าพ่นถาจะได้ยันพ่นเห็ดบบเป็นช่าบจักอันไนปเก็บเอาผ่านน่ะล่ะ บ๊เป็นบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยปะ่ะถ้าแต่แม่เห็ดเพิ่นก็บไรไม่ว่าเลยนเนาะเขาก็เข้าใจอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าไม่เท้าพุ่นออกมาเห็ดกินให้อันนี้ตจ้าถ่านไผ่ในตุนฮะปะ่านางอ จาเก็บในเด้อทุทงยางมาเลยยินบอกยินบอกไอ้บอกฮะเก็บเก็บจูดเด้อมันสะอาดสะอ้างใช้ไม่เท่าเห็ดกินให้ลูกล้านมึงดูคฮะเจ้าแซไว้ให้ไม่เท่าแล้วบ่โสเอนา่เป็นนเราก็ะได ว้าหน้องตูนได้แน้อกินแซ่บแล้วบาทนี่เลยไปให้เจ้าข้เาเื้ยเฮ็ดบ่เป็นบ่เออสิ้นกับปาทูเอากระทูสองโลสิ้นสองกระดูกหนึ่งโลแม่รวมเมืพอวนี้เป็นหาโลเบิ่งขึ้นหน่อยได้พี่น้องแต่ว่าสิ้นมันกันนายอยู่เออขึ้นมานั่งพี่ฮัม มาเมื maybe maybe mm ่อเช้าวันนี้บ่พ่อเนี่ยมิเตซีนสดเลยเห็ดแห้งเห็ดยังก็ได้เนาะเออโอ้ยพี่น้องเลยถือว่าอันเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้ไปแต่เช้าบ่ตันไม้เช้านี่หอมจักโมงประมาณจักโมงเก้ามง ได้ประมาณสองหลดบรจะว่าไม่เท่าคำหลดหนึ่งตือว่าทมงเมื่อหนี่งเเป็นเสาลักนอนพี่น้องเนาะว่าเลยก็ไดเป็นเสาลักให้ลูกสาาแลวก็ะลานแต่ว่าการสีเอาผลเป็นลักกับโบได้ตรงนั้นไม่ตู้เนาะเออเฮ็ดยังไงเฮ็ดกินเป็นสู่เมแทากินนี่บบเป็นยังเลยบ่โอ้เป็นแต่หนึ่งเขาบอ้เป็นแต่หนึ่งเขาหนึ่งเขาเป็นอยู่เจ้าได้สละ หนึ่งเข่าหัเป็นแต่เหตุกินบบเป็นเนาะว้าวล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะแม่เท่านี่เป็นอตัวตั้งตัวตีง,ตงน้ะแม่เนาะเป็นเสาลักให้ครอบครัวเออเป็นเสาลักให้ลูกว้าวเลยก็ได้แบบนี้คือไปตัดไม้เนี่ยขั้นแม่เท่าบบไปเน,เนี่ยก็เพิ่นโบก้าไปนมแม่โอ้เขายังให้พี่น้องเนาะเบิ้งคลิปนี่ยจะให้ให้เบิ้งเพื่อนจุดนี่น้อยพี่น้องเนาะ คือเอื้ยแอนนาเพิ่นคือคือเฮางหู้อะไรแล้วก็เฮ็ดบ่บ่เป็นน้องก็บ่เป็นนูล่ะเนาะวันนี้คั่นแม่เท่าโบพาไปไปป่านี่บ่กล้าแม่นบ่ย่านย่านแบบดใดแฮว์เว้าให้เพิ่นฟังมึงรู้เพิ่นเบิ่งอยู่นี่ย่านแบบใดย่านงูย่านงูกับย่านหยังแน่ย่านผีย่านหยังอีกวันนี้อสองอย่างนี้เอื้ยได้ใส่ย,ย่านหยังแน่ ย่านมดในปเลยอยู่ในป่าอ๋อบอว่าว่าย่านสุดๆตอนนี้นี่คือย่านยังบ่ฮู้คือย่านมดเลยยังกะอ๋อขันขันแม่ไปน้ำเนีบ่ย่านเหมืนบ่แบบมีหม่ออะไรกันเนาะเออเอเออเอ้าย่านจูมาแล้วนี่ย่านอย่านโานย่านจูนย่านย่านพนจับเสกสอบบ่เลยนะ วายังไรก่ยันจับไปขายยันจับไปขายโอ้ขายผู้แหงเลยเนาะเจ้าก็ยยานคือก็แม่เล่นหมดละเออยังไรก็พากันเบิ่งแม่เด้อแม่ตู้เด้อตัดพื้นตัดยางกันละมัดระว่างเนยได้ยันไม่ดีดไม่ตั้มเนาะบบเห็นหุ่งเห็นเฮืองเลยนายกะยนหน่อยกลางค่ำกลางคืนกันละมัดระวังเน่ไปหันไปหนีกัน เบิงฐานเบิงยังไพรูกเบิงกลางคืนมีแต่เพื่นบ่มีแต่เพิ่นในบ่อโอมีแไม่ไปบ่ได้แนวนึงก็ได้อาศัยแนวนึงว่าอะไรกันเนาะเอออเอเอออเอออออเออเอออเออเเอเออเออเอเออาอนเออเเออเออเ่เออเออเอเอเอออเอเออเอเเออเนอเเออ เป็นเงินของแม่นเนมพ่นอยูอ่าเยอรมันผู้ลดแม่เอ้ยพ่นฝากเงินมาพันบาทพันบาทอะไรหกแสนสามสิบพันเขาซื้อสินมูให้เจ้านะ่ะสองโลกระดูกโลหนึ่งและประทูโลหนึ่งและก็มีแก๊สหนึ่งอนหน้าไปไหวแหละเนาะ <c oughs> โดยเลยกาเงินเรือว่าผมเป็นยังดอกแม่เขามาเห็นเลยเงินเรือแสนหนึ่งเด้อเขาก็จีไห้น้องตุ่นบัดเลยไปตัดพรมน้่ล่ะเด้อ ไอ้มาบนหนาให้เห็นได้ตัดผมยินบอกไปกับหมอทงก็ได้เดอ้อเอ,อพราะว่าไอ้น่ะสิม,มีเวียกไปต่อมือนี่ค่ะมีแต่ใบไ,ไอ้มาบอหนาให้เห็นตัดผมให้รล่อๆเด้ออ่ะห็ดจังได้ก่อนเอออ่ะเอาไว้ตัดผมเรือหนึ่งแสนพี่น้องเ้ยแม่เนมแม่นมเด้ออ่ะสุดท้ายนี่ยังไห้แม่เท่าค้ำนี่ขอบบุญขอบคุณเด้อแม่เนมอยู่เยอรมัน น้ำมันเทบ้าเลาวเฮานี่นะฮะลาวเฮานี่บ่แล้วเพิ่นอยู่เยอรมันต่างประเทศพุ่นนั่งใจพุ่นเอออาฝากอวยพรเดี๋ยวพูดในแม่โดยน้องเมื่อขึ้นหล่นขอบใจเน้อเนมกะช่วยแม่ดูทางประเทศเธออยู่ดีนี่แหงเน้อสุขภาพแข็งแหง เย็ดเงินได้ใครยามีเนื้ออหาชินใดคือได้ชิงนั้นให้แล้วคือโดยเจ้าไปเดอ้อเอาซะถูกเจ้าก,าก<ะ>็ให้เป็นโฮมโพโฮมไซได้เม่ตู้เด้อให้ลูก,กให้ล้านใหญ่บุญก็เพื่อเมตู้ก็อยู่ดีมีแห้งปลอดภัยไปเพื่อใดกะหาชินใดก็คือได้ชิงนั้นเด้อชอบคือซะถูกมันเงินทั้งคู่คู่ซะถูกเจ้าก็อยู่ดีมีแห้งเด้เม่ตู้เด้อ เป็นหมโพหฮมชัให้ลูกให้หลานไปดนๆเลยแม่เอ้ยเบิ่งลูกเบิ่งหลานและพราะว่าเป็นตู้เป็นเสาลักของครอบครัวให้ลูกให้หลานโดยเจ้ากับยู่ดีมีแหงดหล่ะเด้อกูจักซอยเวียกพยายามขิดทบทวนดีๆเด้อว้าวเก่งๆเอ้ยก็คือการยินบอกเขาบบจับดอ๊ยเหรอเขาสิจับไปเหตุยังเนาะ <laughs> เอาเอาเขากับป้าได้บันนี้เนาะโดยสบายดีเด้อโดยสบายดีล่ะโดยโอเคพี่น้องเอนะ้ยเนาะคลิปนี้ว้าพนมาเลยสิห้ามบ่าวพอมีเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยป้าจังได้ขอบุญขอบคุณทั้งแม่หนมเด้อเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแหง้งพอี่ความสุขความเจริญเนาะที่ซอยเลือิ่นเข้ามาพี่น้องเอ้ยนี่แหละ,พ,ลนะพ,ะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวพอมีกระงสานก็ได้กิะซ่งสารเพิินพี่น้องเอ้ย บมมียังมาให้เพิินได้แต่เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพราะว่ามเมถาเล่าพี่น้องเอ้ยเมถาก็เป็นตัวตั้งตัวติ่งเนาะเป็นเสาลักเว่าอะไรก็ได้เพราะว่ายังให้ภาพมันบรรยายน้พี่น้องเนาะอะไรก็เหตุการบ์บรรยายว่าเป็นแนวใดเอ็นนาเป็นแนวใดน้องตุนเป็นแนวใดให้พี่น้องเบิ้งเนาะอะก็หายพิจารณาเบิ้งงนาะพี่น้องเนาะคือ,อาทางเอ็นนาแล้วก็น้องตุนเพิินกับอาัซแมแม่เมถาหรือว่าเม่เป็นลัก เป็นสาวรักของครอบครัวเล่ากับเป็นคนแบบนี้แหละพี warrior, ่น้องเอ้ยเนาะกับบุ๊บบาพมีกับบุยากว่าไลา์ให้พี่ให้น้องอ่าพิจารณาเบิ้งเนาะแล้วก็สวยกันคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ยก็เหตุจังใดเนาะบาพมีก็ได้มาอัปเดตถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบื้องมอน้ก็ซื้อนะอยู่นกินมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยกับบรรเทาเพิ่นไปหลายมืออยู่พะว่าเราก็บ่บก้าไปแล้วไปใช้เราก็ยญานพี่น้องเอ้ยเอา เนาะให้พี่ให้น้องพิจารณาบึงคันว่าโบบอกก็คือสิหู้อยู่ดอกเนาะว่าเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยแม่กับลูกเพิ่นกระได้ก็ด,ดีที่ว่าเพิ่นยังได้ซํานี่ยังเห็ดเวียกศอยงานไม่เถ้าคำได้ซํานี้เนาะยพี่น้องเนาะบ่อพะมีจะให้พี่ให้น้องนี่พิจารณาเคดนี้แล้วก็ฝากกดไล่กดแช์พี่น้องเอ้ยกะ ซอยเลือกันไปเนาะผู้ใดมีใจบุญใจกุศลอยากให้บบาวพามีอ่าเป็นสะพานบุญไห้พี่น้องเอ้ยก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไปจึงได้คลิปนี้ขอบุญขอบคุณทั้งแม่หนมหลายๆเด้อแม่ไอ้คอให้แม่อยู่ดีมีแห้งพอ่อด้วยความสุขความจเจริญเนาะพบพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องจากคลิปนี้สบายดีสบายดี